มาต้มน้ำตัว
เล็บอ่อน
อย่าไปเอานั่น
เล็บอ่อน
พ่อยิบเอา
ปิ้งกินนะคะแซ่บ
ให้ยิบเอา
หากินยากด้วยนี่
ไฟท่านติดอยู่
อันนี้กำลังสิ
มันนอนอยู่
กี่เล็บคู่
มองเขากินหยา
เต้าแสนเงินพูด
มันพี่เอื่อยมันเวยตามัน
ตาหวาน
ตาขึ้นหนองเหน่ง
ผู้ชายตาหวาน แม่จะปิ่งยังไง
เสียบไม่เอา
โอ้เสียวเทียบไหมต้อนรับเต้าแสนเงิน
ของกามันเป็นคือฝรั่ง
อืมหอม เอ้ยเบิ่งอืมหนาวเออเอ้ยไงฮะฮะอืมอืมอืม
กินเยี่ยม
อืมแซ่บ
ดูดสองหัวเลยตัว
ควายออกลูกใหม่ค่ะเล็บอ่อน
ตัว